ไปยาวๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
โคตรดีใจเลยค่ะกับพี่บอย
โอ้ผมก็โคตรดีใจเหมือนกันครับ
ไม่รู้อ่อนได้หรือเปล่าแบบ
แจ็ค พี่แจ๊คงอนอะไรครับ
ไม่งอนไม่ก็ปวดขาอย่างนั้นนะ
อ๋อทำไมนี่ถอดรองเท้าทำไมครับ
เขาปวดขา
แพนแพนนะครับแพนนี่ครับ
แต่เล็บสวยนะ
เล็บขบฮะ
พี่บอย ค่ะดีใจกับพี่บอยด้วยคว้ารางวัลอะไรมาคะเนี่ย
ครับผม ขอบคุณมากครับ นักแสดงชายแห่งปีครับผม
นั่นเองซึ่งก็มีผลงานมามากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นแววมยุราหรือว่าตะวันฉายในม่านเมฆ
ครับ ครับผม
พูดเองเลย ค่ะ
<laughs> ครับผมก็
หายเหนื่อยไหมคะกับรางวัล
ขอบคุณมากๆดีใจมากๆงงด้วยครับก็คือแบบ
อืม
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยครับแบบ
ค่ะ
ขอบคุณทาง Nine Entertain มากๆเลยครับผม
ค่ะเป็นรางวัลแรกๆในวงการเลยไหมคะ
ใช่คือความจริงถ้าเกิดรางวัลที่เกี่ยวกับการแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลแรกๆครับผม
ค่ะหายเหนื่อยสู้ตาย
ยิ้มยิ้มได้มากขึ้นครับ
พี่บอยถามมา พี่บอยหลายคน
ครับผมความจริงตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะครับอ่ามาถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นเยอะแบบว่า
ใช่
คนให้กำลังใจเยอะอะไรเงี้ยแล้วความจริงผมผมเพิ่งทำงานด้วยไง
เออ
ทำงานเราก็ต้องแบบไม่อยากให้เสียงานอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแบบว่า
เออค่ะ
เอ่อหรือบางแต่จะมีบ้างบางทีแบบนึกนึกกับแบบมีนึกถึงบ้างก็จะแบบอืมน้อยๆหน่อยแล้วก็โอเค พยายามดีขึ้นครับ
นี่สามวันยังไม่หายนอนยังไงคะเนี่ย
ความจริงก็ดีขึ้นแล้วครับดีดีดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับครับผม
ค่ะ เออค่ะแต่ว่ากำลังใจพี่บอยเยอะมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ เขาด้วย
ฮะขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ
ค่ะ
พี่แจ๊คไม่สบายเหรอครับวันนี้
สบายดี
อืมอ้าว
ดูเสียงงอแง
อ้าวแล้วทำไมวันนี้ ไม่ไปหาพี่กันเดอะสตาร์ล่ะครับ ฮะ อ๋อไปหามาแล้วเหรอฮะ โอ้นี่ดีนะเนี่ยวันนี้พี่ฮั่นไม่มา อ๋อพี่ฮั่นมาอ๋อพี่ฮั่นก็มา อ๋อ ทำไมร้องไห้มาอ่ะ อ๋อ
ไม่รู้
แอปอะไรแอปเหรอ
ไม่
อ๋อแอลแอล
ไม่ คืออะไรเนี่ย
อันนี้
คืออะไรอ่ะ ไม่ คือว่า
แอลอะไร
คือว่า เรื่องเออนั่นแหละเรื่องข่าวหลายคน
ครับ ไม่แล้วยังไงเดี๋ยวตกลงแบบว่าวันนี้พี่กันกับพี่ฮั่นไปไหนเนี่ย
ก็โอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ตุ่มตามมาป่ะครับตุ่มตาม อืม
คือเดี๋ยวนะคือว่า
นี่สัมภาษณ์ที่เบี้ยงครับ
เรียบร้อยนะ
อ๋อ
พี่บอยวันสุดท้ายคือว่า
คงได้
ใช่ใช่ ยังไงนะแบบว่าเออ
ครับ
หลายคนให้กำลังใจ
ครับครับผม
จะบอกแล้วอะไรจะถามว่า นั่นแหละ แฟนคลับด้วยเออแฟนคลับแบบมีปงมีป้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ครับ ครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ครับขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ค่ะยิ้มได้ยังคะ
ก็ยิ้มได้เยอะเลยครับผม
ค่ะแล้วแล้วกับ เอ่อเจ้าของสินค้าแล้วต้องร่วมงานกันอีกอะไร
อ๋อไม่มีอะไรคือทางทางเราทางทีมงานทางสินค้าด้วยก็แบบก็รับเป็นบทเรียนก็คือพวกเราก็ยอมรับผิดอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ยังไงก็ต้องร่วมงานกันต่อไปอยู่แล้วครับผมก็ ไม่เป็นไรครับเราผิดผิดเป็นครูคือคือตรงนี้คือก็เป็นความผิดของพวกเราจริงๆที่แบบไปทำให้คนเดือดร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้อง เอา
ด่าไม่ละ
เรียกว่าอะไรเอาเอาเอาตรงที่ผิดเนี่ยมามาเป็นบทเรียนแก้ไขอะไรอย่างนี้ต่อไป
ไม่เป็นไรนะคะสู้ต่อไปนะคะ
ครับผม ครับผมแล้วเมื่อกี้จะร้องไห้ทำไมครับเอาจริง
ดีใจพี่ ไม่มีอะไรค่ะทุกคนรอพี่บอยหมดเลย
ๆเออ อ๋อพี่การหักอก
โอ้ย
พี่การหนีกลับบ้านเหรอครับวันนี้
ตายละก็ ขอบคุณพี่บอยมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยออแอ แฟนคลับตบอยู่นอกอ่ะ แฟนคลับตบ
ถ่ายรูปเหรอ
โอเคนะ